สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะป สี่ทับสองจ๋า วันนี้เราจะทบทวนในเรื่องความแข็งของวัสดุนะคะ แล้วก็ความยืดหยุ่นของวัสดุ คุณครูจะพาเด็กๆวาดภาพวัสดุที่เด็กๆรู้จัก เด็กๆต้องเตรียมสมุดก่อนนะคะ เด็กๆลองเตรียมสมุดก่อนนะคะลูก เตรียมสมุดก่อนนะคะ
เตรียมแล้วค่ะ
อ่ะเตรียมสมุด ขึ้นวันที่รอคุณครูค่ะ เด็กๆขึ้นวันที่รอคุณครูเลยนะคะ
ขึ้นวันที่หน้า หน้าไหนคะ หน้านี้หรือ
ค่ะหน้าถัดไปลูกหน้าถัดไปเขียนด้านหลัง เขียนด้านหลังของความหมายของวัสดุลูกขีดเส้นใต้ขึ้นวันที่ขึ้นวันที่อย่างไร ขึ้นวันที่อย่างไรค่ะ ขึ้นวันที่รอคุณครูหน่อยค่ะลูกขึ้นวันที่รอคุณครูหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนคนที่ยังไม่เข้ามานิดนึง
ค่ะ
เชอร์ตรงไหนนะเชอร์
ใหม่เลยสิคะขึ้นหน้าใหม่ค่ะ ขึ้นหน้าใหม่ต่อจากหน้าที่เราเขียนชั่วโมงที่แล้วนะคะ
หลัง หลังหรือหน้าที่สองครับ
ขึ้นหน้าใหม่นะคะ
เชอร์ข้างข้างหลังตรงนี้หรือข้างข้างหน้าตรงนี้
ขึ้นหน้าใหม่วันนี้ใครจะวาดรูปสวยที่สุดนะคะครูจะให้เด็กๆวาดภาพวัสดุที่มีความแข็งแล้วก็ความอ่อนนุ่มนะคะ แล้วก็บอกอ่ะคุณสมบัติ การทดสอบความแข็ง
ขึ้น
อ่ะ
เชื่อค่ะ ขึ้นหน้าใหม่คือหน้านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะหน้านั่นแหละหน้านั่นแหละด้านหลังหน้าที่เราเขียนคำว่าวัสดุคืออะไรนะเห็นไหมคะหน้าเปิดไม่ต้องไปเขียนนี้เปิดหน้าถัดไปขึ้นวันที่รอค่ะ ขึ้นวันที่รอครูนะคะ อ่ะเด็กๆขึ้นวันที่รอครูเลยค่ะ ขึ้นวันที่รอนะคะ ขึ้นวันที่หรือยัง
ด้านซ้ายด้านขวาเชอร์
เอาก็ต่อจากหน้าเดิมที่เราทำไงคะ สมุดนะลูก สมุดวิทย์ บางคนยังไม่ได้เขียนเลยเหรอ ก็ต้องเขียนต่ออ่านหน้าด้านหลังด้วยสิคะ เขียนหน้าหลังด้วยค่ะ เจอยางเจอหน้ายางขึ้นวันที่รอค่ะลูกขึ้นวันที่รอนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขึ้นวันที่รอ อ่ะเด็กๆขึ้นวันที่รอเดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาก่อนตอนนี้เข้ามากี่คนแล้วตอนนี้เข้ามาสิบแปดคนรออีกนิดนึงนะคะปกติห้องนี้เข้าสูงสุดถึงยี่สิบห้าคนเลยนะคะลูก ห้องนี้เข้าสูงสุดถึงยี่สิบห้าคนนะคะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งค่ะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว อ้าวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเข้ามาแล้วครูขอทบทวนในเรื่องความแข็งของวัสดุก่อนนะคะ ภาพอ่ะความแข็งของวัสดุคืออะไร ความแข็งก็คือความอะไรคะทนต่อการขูดขีดใช่ไหมลูกเราจะขึ้นภาพ ขึ้นวันที่ยังเด็กๆขึ้นวันที่ยัง
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วนะคะนั้นครูแชร์คลิปวิดีโอเลยนะคะ
ค่ะ
เด็กๆเปิดมามันจะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หน้าเด็กๆเขียนวันที่แล้วใช่ไหมเขียนวันที่แล้วขึ้นหัวข้อค่ะ
เขียน
ภาพของวัสดุที่มีความแข็ง เด็กๆเขียนว่าภาพ ของ วัสดุ
หัวตัวเล็กมากเลยเชอะมองไม่เห็น
เดี๋ยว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 ครูจะขยายให้ เด็กๆรู้จักอะไรบ้างภาพวัสดุที่มีความแข็งวาดโต๊ะวาดเก้าอี้ได้ไหมคะลูก ได้ไหมคะ ได
ได้ค่ะ
้ ภาพวัสดุที่มีความแข็งอ่ะชัดเจนไหมคะ แล้วเด็กๆก็เป็นยังไงลูกขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ ภาพวัสดุที่มีความแข็ง ขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยค่ะ ขีดสองเส้น อ่ะขีดสองเส้นของคุณครูมันขีดได้เส้นเดียวเด็กๆขีดสองเส้นนะคะ
ค่ะ
ภาพวัสดุที่มีความแข็งอย่างเช่นอะไรบ้างเด็กๆก็วาดภาพลงไป อ่ะครูยกตัวอย่างเช่นเด็กๆวาดภาพลงไปในนี้เลยนะคะ วาดภาพลงไปเสร็จแล้วเด็กๆก็บอกชื่อ
เชอเขียนตรงกลางใช่ไหมเชอ
ค่ะตรงกลางค่ะตรงริมติดติดเส้นอ่ะตรงกลางก็ได้ลูกตรงกลางอ่ะครูย้ายให้
หนูเขียนติดเส้นสีแดงไปแล้วอ่ะ
ได้ได้
เหมือนกันอ่ะ
อ่ะติดเส้นสีแดงก็ได้ ครูขอสองภาพวัสดุที่มีความแข็งสองภาพนะคะ โอเคไหมลูกเสร็จแล้วเด็กๆวาดลงไปแล้วเด็กๆบอกว่าบอกชื่อมันค่ะมันชื่ออะไร เด็กๆบอกชื่อให้คุณครูชื่อ ชื่ออะไรจุดๆๆบอกชื่อภาพนะคะ ชื่อของวัสดุ
เชององูอ่ะทำไมวอแหวนอ่ะ
ของวัตถุค่ะ
ไอ้ตรงของอะเชิดเชิดมันเป็น อืม
อ่าเดี๋ยวครูแก้อยู่
มาเป็นภาษาไทย
ชื่อของวัตถุ อ่ามันชื่ออะไรล่ะลูกเด็กๆก็ใส่ชื่อมาลงไปอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้นะคะ แล้วก็บอกการนำมาใช้ประโยชน์วาดสวยๆใหญ่ๆนิดนึง อ่ามันชื่ออะไรเด็กๆบอกมานะคะมันชื่ออะไร
ได้กี่วาดที่วาดกี่บรรทัดอะเธอ
ภาพอย่างห้าบรรทัดขอภาพห้าบรรทัดขึ้นไปค่ะห้ามต่ำกว่าห้าบรรทัดสวยๆนะคะ บอกชื่อเสร็จแล้วก็บอกการนำมาใช้ประโยชน์มันนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างโอเคไหมคะ การนำมาใช้ประโยชน์ การนำมาใช้ประโยชน์มันนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อ่าลองวาดซิใครจะวาดสวยที่สุดอ่ามันนำมาทำประโยชน์อะไรได้บ้างอ่า
ใส่ชื่อ ที่ ใช้ชื่อวัสดุ
แบบนี้นะคะ
เขียนคำว่า
บอกว่า ครูยกตัวอย่าง
สดุ
อ่าต้องให้ครูยกตัวอย่างไหมคะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาวาดอย่างเช่นวาดโต๊ะวาดเก้าอี้ก็บอกว่าโต๊ะนำมาใช้ประโยชน์ใช้ในการนั่งอย่างนี้นะคะหรือบางคนอาจจะวาด อ่าวาดเพชรอย่างนี้ก็ได้เพชร อ่าวาดเป็นแหวนเพชรสร้อยเพชรชื่อวัสดุอย่างนี้นำมาใช้ประโยชน์ทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งร่างกายอย่างนี้นะคะบางคนอาจจะวาดอะไรดี อะไรที่มีความแข็งนอกนั้นนี่คือความแข็งของวัสดุนะคะต่อไปวันนี้ขอสองหน้าค่ะ ความแข็งหนึ่งหน้าใช่ไหมลูกต่อไป เดี๋ยวนะคะ
อีกหน้าหนึ่งต้องเขียนวันที่ไหมคะ
เขียนเหมือนกันค่ะต่อไปภาพที่มีอ่า ความยืดหยุ่นทีนี้มีความแข็งกับความยืดหยุ่นเราเรียนไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอะไรที่มีความยืดหยุ่นวาดฟองน้ำถูตัวก็ได้
อย่างลบ
อ่ะภาพที่มีความยืดหยุ่นนะคะ อ่ะหาย ภาพความแข็งกับความยืดหยุ่น อ่านี่ความแข็งวาดความแข็งให้เสร็จก่อนขอสองหน้าหน้าละ สิบคะแนน หน้าละสิบคะแนนนะคะวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองข้างล่างด้วยนะลูกนะ เพื่อความชัดเจนอ่ะเขียนชื่อตัวเองลงไปข้างล่างด้วยยกตัวอย่างอ่ะชื่อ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 เติมชื่อตัวเองลงไปข้างล่างเอาใครจะวาดสวยที่สุดเราจะมาดูกัน ชื่อ
ชื่อว่าใช้ดินสอไม่ใช่
ค่ะวาดใช้ดินสอชื่อนามสกุลด้วยนะแล้วก็ ชั้น ใส่ชั้นลงไปตรงนี้เลยนะคะ เวลาครูให้คะแนนถึงจะมองเห็นชัดเจนชั้นแล้วก็เลขที่นะคะ ค่ะทำแบบนี้นะลูกนะอ่ะเขียนค่ะครูจะดูว่าภาพใครจะมีความสวยที่สุดอะไรคะลูก ไหน
เชื่ออีกหน้าหนึ่งต้องเขียนวันที่ไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะไม่ต้องเขียน ชั่วโมงที่ครูเข้าเขียนวันที่แค่ครั้งเดียวนะคะ อ่ะลงมือทำเลยค่ะให้เด็กๆลงมือทำเด็กๆพอที่จะมองออกไหมว่าเด็กๆจะใส่ภาพอะไรลงไปคะเอาให้สวยงามเลยค่ะลูก มองออกนะ เอาเรียนของครูหมิวก่อน
ดินสอหนูหาย นี่
ได้ไหมลูกได้ไหมพอที่จะวาดได้ไหมคะ ต้องให้ใส่ตัวอย่างให้ดูไหมเอ่ย วาดวัสดุง่ายๆครูยกตัวอย่างให้อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ แป๊บนึงค่ะครูจะยกตัวอย่างเข้าไปให้นะคะ อ่าอย่างเช่นครูยกตัวอย่าง อ้าวเด็กๆอาจจะเอาตามครูคิดอะไรไม่ออกเอาตามนี้ก็ได้มองเห็นหรือยังลูกมองเห็นภาพไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคนี่ถ้าใครคิดไม่ออกเอาตามนี้ก็ได้ค่ะวัสดุที่มีความแข็งมีอะไรบ้างคะเด็กๆก็บอกการนำไปใช้ประโยชน์นำไปทำสิ่งของเครื่องใช้นะคะลูกหน้าที่หนึ่งค่ะดูภาพใครจะสวยที่สุด
เอากระดาษมาแปะได้ไหมเนี่ยเชอ
เอาได้ค่ะเอากระดาษมาแปะก็ได้
โอเค
ตัดภาพมาแปะก็ได้ยิ่งดีค่ะตัดภาพมาแปะก็ได้
โอเค
ตัดภาพแก้วภาพโต๊ะภาพอะไรก็ได้อย่างเช่นชื่อวัดอ่า
เหมือน Google
ชื่อวัสดุมีอะไรบ้างล่ะวัสดุก็มีพลาสติกอลูมิเนียมพวกหนูก็ใส่ลงไปนะคะเอาภาพมาแปะได้แต่ตัดตัดให้ขอบมันตรงๆตัดให้ขอบมันสวยๆนะคะตัดให้ขอบมันสวยๆใช้ภาพแปะก็ได้นี่
ก็ผมผมไม่รู้ว่าจะปริ้นออกมายังไง ไม่รู้ปริ้นไม่เป็น
ไม่เป็นนั่นไงว่าละ
ปริ้นผมเป็นปริ้นไม่เป็นผมเลยต้องวาดเอง
คือวาดเองนั่นแหละอยากให้วาดนั่นแหละลูกอยากให้วาดนั่นแหละเราจะได้พัฒนาฝีมือเราด้วยวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มให้ครู search ภาพให้ไหม
ระบายสีไหม
วัสดุที่มีความอ่อนนุ่ม
ผมรู้แล้วชื่อหมอน
วัสดุที่มีความแข็ง
หมอนรูปเหมือนกัน
คนไหน คนไหนที่ก๊อปหน้าจอได้ก๊อปให้เพื่อนหน่อยค่ะลูกก๊อปให้เพื่อนหน่อยนะคะ
หมอน
ผมเจอรูปแบบเชื่อเลยอะ
เออนั่นแหละนั่นแหละคนไหนที่ก๊อปได้ก๊อปให้เพื่อนหน่อยนะคนไหนที่แคปหน้าจอได้อะลูกแคปให้เพื่อนหน่อยนะคะ
ระบายระบายสี
ใช่ครับ
ระบายสี
มีคนถามว่าระบายสีไหมในแชทนะ
ระบายค่ะ ระบายค่ะลูกระบาย
ใช้สอง บี เหรอครับผมใช้สอง บี ได้ไหมฮะ
เอาได้ค่ะได้เอาดินสอวาดภาพนะคะ
ไม่ต้องวาดแรงนะ เพราะว่าเวลาถ้าวาดผิด จะลบยาก
แรงเงาก็ได้แต่แรงเงาให้มันสวยๆอย่าขี้เหร่นะภาพวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มมีอะไรบ้างอะเยอะแยะเลย
ซื้อก่อน
อ่ะที่มีความยืดหยุ่นเอาเข้าไปเรียนหนูเข้าไปเรียน
ได้แล้ว
อ่า
ปิ้น
วัสดุที่มีความอ่อนนุ่มเด็กๆพอที่จะทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะคะ
เห็น
อ่ะคนไหนแคปหน้าจอได้แคปให้เพื่อนหน่อยค่ะ
โอ้ย นี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวครูจะออกแล้วให้เด็กๆวาดภาพแล้วครูจะรอตรวจงานนะคะลูกโอเคไหมคะให้เด็กๆทำให้สวยๆเดี๋ยวครูจะส่งภาพ
โอเค
วัสดุที่มีความอ่อนนุ่มเข้าไปให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูส่งภาพตัวอย่างให้ดูก่อน
ให้หน่อย
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ วัสดุที่มีความอ่อนนุ่มครูยกตัวอย่างด้วยยกตัวอย่างให้ด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง
ส่งเลยส่งเลย
อ่ะมีความยืดหยุ่นอ่ะพูดผิด ครูยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะคะเดี๋ยวครูตัดนี้ออกก่อน
อ้าวตุ๊กตา
อืมตุ๊กตาเสื้อผ้าอะไรก็ได้เยอะแยะเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่นี่คือวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มนะคะ เด็กๆอาจจะวาดมาสักสองอย่างไม่ต้องเอา เอาไม่ต้องเอาเต็มเหมือนคุณครูก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องวาดสองรูปใช่ไหม
อ่ะแคปหน้าจอให้เพื่อนได้ไหมเอ่ย แคปหน้าจอให้เพื่อนได้ไหมคะ
แค่ต้องวาดสองรูปไหม
อย่าลืมใส่ชื่อนะลูกอย่าลืมใส่ชื่อหนูนะคะชื่อชั้นเลขที่นะ
เราต้องวาดสองรูปไหม
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เรากำลังรอการส่งลง งั้นเราตัดรูปนี้รอดีกว่า เรารู้แบบเชื่อเป๊ะเลย
อ่ะความแข็งเสียดายแคปหน้าจอส่งให้เพื่อนหน่อย มึงมึงมึง รอก่อนทำอะไรไม่ได้
ว่าใด
จะไปเหตุมันเหตุอย่างหลัก ไปนั่งรอก่อน อ่า เด็กๆแคปหน้าจอให้เพื่อนหรือยังคุณครูจะออกแล้วลูกเดี๋ยวให้เด็กๆวาดเข้า
แคปแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมลงสีนะคะลูกโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงต่อไปชั่วโมงนี้เอางานเป็นการเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งค่ะเป็นการเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งเก็บคะแนนครั้งนี้มีทั้งหมดยี่สิบคะแนนนะคะเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะเด็ก
Teacher Teacher ภาพของวัสดุที่มีความแข็ง
ๆต้อง ต้องเสร็จนะคะลูกต้องเสร็จนะคะโอเคไหมเอ่ย
และยืดหยุ่น Teacher ต้องวาดต้องวาดสองรูปใช่ไหมเชอร์
ค่ะวาดสองภาพวัสดุที่มีความแข็งกับความยืดหยุ่นนะคะ
โอเค
ไม่ต้องเขียนวันที่ใช่ไหมเช่
โทรศัพท์แม่เรียนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่รายงานครูเขาให้
เชื่อครับตรงรูปที่เป็น ภาพของวัสดุที่มีความ นุ่มเขียนวันที่ไหมครับ
เขียนวันที่ครั้งเดียวค่ะ
เคยครับ
เขียนวันที่ครั้งเดียวนะคะลูก
ต้อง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  ดาดาดัง
เดี๋ยวนะคะ
ปอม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  ดาดาดัง
เอาเอาโทรศัพท์แม่เรียนเข้าไปโทรศัพท์แม่เร็วๆ โอเคเจอกันชั่วโมงหน้านะคะส่งงานด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวครูจะเช็คตามงานที่ส่งคนไหนส่งงานถึงจะเช็คว่าเข้าเรียนนะคะวันนี้เดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค